เอานะครับ วันนี้เป็นคลิปเร่งด่วน เป็นคลิปเร่งด่วน เร่งด่วนมากๆ
Locate the biohazard container.
เร่งด่วนแค่ไหนดูเอา ครับผม พี่นม
Good work.
เจอพี่นมครับ
The biohazard container has been located.
ผม พี่นมสด เอื้อ ตอนนี้มี2จุดที่ผมกำลังเล็งไว้อยู่คือ ถ้าเกิดมันสอยตรงแถวๆประตูอันตรายหน่อย แต่ถ้าเกิดสอยตรงด้านล่างก็น่าจะอันตรายเหมือนกัน
10 seconds to go.
จุดที่เล็งไว้คือ จุดหน้าประตูครับผม
5 seconds to insertion.
เพราะว่าไม่มีการเจาะแปลว่า แล้วก็ไม่มีทางที่เขาจะไปเร็ว ขนาดนั้นด้วย
Biohazard container located. Proceed to its location.
ระวังจะวูบแบบไม่รู้ตัว
Drone active.
พี่นมปิด แปลว่าไม่ได้อยู่ น่าจะอยู่หลังประตูตรงนี้ อยู่ เล่นเอ็กโคซะด้วย
Hostile activity. Neutralize the proceed securing the room.
เถือนแม่งเลยสัส
Resume securing the container once the threat is neutralized.
Boosting adrenaline. Frag out.
5 4 3 2เชี่ยเกือบ
Stop securing the container.
Activating adrenaline surge. Frag out.
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
ใครก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้นน่ะ ชิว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 
Cease securing the container.
สัตว์ ไม่ทัน แม่งเอ้ย
Hostile activity.
เกิดอีกนิดเดียวแท้ๆด้านบนด้านบนอย่าลืมด้านบน
Neutralize the threat. One friendly operator remaining. We have been eliminated.
เอาแล้วว่ะเขา ในเมื่อตัวนี้ไม่ได้ เชี่ย ตัวเบิกทางสู่วันพรุ่งนี้ ข้าพเจ้าจะเบิกทางสู่วันพรุ่งนี้ กูจะเบิกทางสู่วันพรุ่งนี้ให้ได้ ไปเลยวันพรุ่งนี้ของฉัน เดี๋ยวจะไป
Locate the biohazard container.
โอ้โอ้โอ้เหี้ยเหี้ย เดี๋ยว บักปิงเยอะมากบัก ผมมีคำถาม ทุกคนรู้จักคำว่าฟิวบวกบักไหมครับ ใช่แล้ว น่าจะรู้กันอยู่ดีอยู่แก่ใจนะครับผมแล้ว ถ้าเกิดผมพูดคำนั้นมันจะเป็นคำอุทาน
Insertion in 10 seconds. 5 seconds. Biohazard container location unknown. You are clear to engage.
ครับฟัน เฮ้ยไอห้องนั้นแน่ๆไอห้องนั้นแน่ๆ
You have found the biohazard container. Proceed to its location.
ห้องเฮียนี่ใช่ไหมมึง บัก are you fucking kidding me? หนักใช่ไหมเฮียนี่
Secure the room. Protect the bio container. Op 4 last operator standing. Nice work. Biohazard container secured.
รอบสอง พี่จะโดนพี่นมครับ คลิปแอนิเมชันพี่หายไปไหนล่ะครับ พี่นมครับ พี่เลิกทำคลิปแอนิเมชันแล้วเหรอครับ <laughs> มันมีคนถามแบบเนี้ยโคตรชอบเลย นมสด ซัง
Secure the room.
นมสดซังเลิกทำคลิปแอนิเมชันแล้วเหรอครับ
Protect the biohazard container.
ของเต็มเลย ของเล่นเต็มเลย
Op 4 drone has found the biohazard container.
ใครไม่เอาเกาะเดี๋ยวผมทุบทิ้งนะ
10 seconds to insertion. 5 seconds and counting. Ambush set. Stay clear. Op 4 has located the biohazard container.
Who don't get the armor plate I destroy it.
I think mine.
นบ ว่าไงพี่ ไอ้เหี้ย เหมือนไส้อะพี่ ไอ้เหี้ยไม่มีคนเหมือนไส้กูอะ
Feed up and running.
They stop the hostiles from securing the container.
Op 4 eliminated. Mission successful.
พี่นมแตก พี่นมแตก GG
Teh, minum teh, yes, minum teh.
GG ครับพี่ GG ครับพี่นม